สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ร่วมในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันจะมาเล่นเกม Going Balls เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Going Balls อี พี ที่ หกสิบสาม นะคะ ตั้งแต่ หกร้อยยี่สิบ ถึง หกร้อยสามสิบ นะคะ ไป เอามันไม่มาหรอ <coughs> มาช้าเนาะ เย้ <coughs> ไป ไม่มีตัวเศษเลยอ่ะ เป็นอะไรมากปะ ปะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ มึงมาสิ ทำไมมึงไม่มา วะ ทำไมมึงไม่มาฮะ หลายรอบปะนะ อุ้ยไปกู้วันอีกแล้วอ่ะโอ้เวลาผ่านอ่ะแรกชอบเล่นไปกู้วันอย่างเดียวเลยเนาะ ไปกู้วันตลอดเลย <coughs> เอานึงตกไปแล้วว่ะ แปะ มวยกระโดด มวยไป โอ้ยเอา ก็ลืมไปว่าอย่าทำแรงทำแรงมันก็ตกสิ <coughs> เออ เข้าไป อึ๊บมวยไป กระโดด มวยไป แล้วก็ไปมวย อีกแล้วนะ เนี่ยก็ได้แค่ห้าร้อยบาทเนี่ยเป็นอะไรมากปะ ปะไป อึ๊บ อันนี้สี่สิบเก้าเนาะกระโดดโอเค อุ้ยด่านนี้ไม่ค่อยแหลกเลยอ่ะนาสิบสี่สิบเก้าอ่ะไม่ค่อยแหลกเลย <coughs> อึ๊บ แล้วก็กระโดดข้ามเข้าไปเพื่อทำให้มันรวดเร็วขึ้น เอ้าอ๋อ นู่นเด็กอยู่นู่นแต่ฉันเก็บแบบโฆษณามาเมื่อกี้ โอเคไป อึ๊บ กระโดดทำไมล่ะไม่ไปเลยล่ะมันก็เสียเวลาไปเยอะไหมอ่ะฮะ แปดสิบเยอะอยู่ดูเยอะอยู่เยอะอยู่ ทุบตีแล้วก็โอ้ยมันเยอะเลยขนาดนั้นนามันเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ ฉันเกือบดูแล้วว่าคืนชีพก่อนเวลาตกจะได้ไปเริ่มใหม่ตรงนี้ได้ จริงๆเวลาตกมันไม่ได้เริ่มใหม่ตรงนั้นนะตกมันตกมันมันต้องมันต้องคืนชีพโดยการใช้เบลโฆษณาหรือไม่ก็ต้องโฆษณาเอาอะ แต่ฉันมีใบข้ามโฆษณาอยู่ เจ็ดสิบกว่าอัน โอ้ย อีกแล้วนะ อือไป ชนะแล้ว ไปได้เท่าไหร่ โอ้ยเจ็ดสิบอีกแล้วนะ อันนี้มันด่านแปดสิบห้าเลยอะ ไปด่านหกร้อยยี่สิบสอง ด่านนี้ยากหรอ แต่ฉันดูไม่เห็นยากเลยอะแต่ว่ามันจะยากนิดนึง น่าจะยากตรงเก็บแบบโฆษณามั้งไป โอ้ยอีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำ โอ้ยเอาจะเข้ารูเล็ตดีเก็บอันนี้คืนชีพก่อนแล้วค่อยไปเข้ารูเล็ตไป อึ๊บ แปะ <coughs> กระโดด ไป เอาโอ้ยสองร้อยยี่สิบ ค่ะทุกคนสองร้อยยี่สิบยี่สิบสองนั่นแหละยี่สิบสอง ไปไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ ฉันว่าเขาว่าว้ามันยาวโอ้ย ตกหาพ่อมึงอะไป จะมาตกซ้ำอีก ฉันว่าต้องอยู่ตรงนี้ไหม โอเค ไป มันแหลกจังอะ โอ้ย อีกนานไหมอีกนานไหม ไป จะมาตกซ้ำ อีก ไป เอ้าฉันโดนมาไม่ค่อยแหลกแล้วว่าเมื่อกี้มันแหลกเยอะเลยโอ๊ย จะมาโดนปั๊บอีกนั่นแหละ ชนะ ด่านหกร้อยสาม เอาหกร้อยยี่สิบสามดีกว่า หกร้อยสามนะมันอีพีที่หกสิบหกสิบเอ็ดแล้วมั้งตอนนี้หกสิบสามเจ็ดสิบอีกแล้วหรอ ได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบนี่นั่นแหละเป็นอะไรมากปะ มาไป กระโดด อึ๊บ หมุนตัวแล้วก็ไปตรงนี้ไปเอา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  ดีนะไม่ได้เริ่มเหมือนแต่ต้นถ้าเริ่มเหมือนแต่ต้นฉันข้ามไปนะจะมาตกซ้ำอีก ไป อุ้ยพูดเสียงดังทำไมอ่ะฮะ พูดเสียงดังทำไมอ่ะรำคาญนะ รำคาญน่ะ ไปจะมานะซ้ำอีกไม่ใช่จะมานะสาพีสาพีไปจะมานะสาพีจริงอ่ะ ทุกคนถ้ามาตรงนี้มันจะไปเก็บใบโฆษณาให้เลยอ่ะเห็นปะ นี่ กระโดดขึ้นมาใบโฆษณามันเก็บให้เลยอ่ะค่ะทุกคน ขาดนั่นแหละขาดไป จะมาขาดซ้ำอีก เอา รูเล็ตมันก็ไม่เข้าเนาะ ไปเข้ารูเล็ต ไป กระโดด เอา ถ้าเกิดว่าได้สามสิบโมโหแน่มันน้อยเกินไปโอ้ย สามสิบ มันน้อยไปปะมันน้อยไปมากปะ ปะไปถ้าเกิดว่าสักจะมาตกซ้ำอีก ถ้าเกิดว่าสามสิบได้อีกรอบนึงเนี่ยโมโหจริงๆด้วยเพราะมันได้หลายรอบเกินไป บายไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ ป้าด่านหกร้อยยี่สิบสี่ ได้อะไรอ่ะโอ๊ยได้ตังค์อ่ะ ได้อะไรโอ้ยแบบโฆษณาแบบโฆษณาเฉยเลย อึ๊บ อุ้ยถ้าเกิดว่าฉันได้ไปโฆษณาแล้วทุบออกอ่ะมันก็น่าจะดีแล้วนะ แต่ฉันอยากทุบออกมากเลยอ่ะแบบโฆษณาอ่ะจะได้จะได้แบบโฆษณามาเยอะๆค่ะทุกคน <coughs> ไป อึ๊บหมุนตัวแล้วก็ไปเก็บอันนี้ แล้วก็ไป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 แล้วก็เก็บเก็บ โอเคไป มันมีอันนึงที่ฉันไม่ได้เก็บใช่ปะ แปดพันหกร้อยอุ้ยค่ะทุกคนแปดพันหกร้อยแปดหกนั่นแหละแปดหกไป อุ้ยฉันได้เป็นแสนปะอ๋อเป็นหมื่น ฉันได้หมื่นสามอ่ะค่ะทุกคนหมื่นสามสิบสามนั่นแหละสิบสาม ทำไมเวลาไปด่าเลขคี่อ่ะเป็นแหลกจังเลยเนาะแต่พอไปด่าเลขคู่อ่ะราบลื่น คือฉันน่าจะแปลกๆมั้ง โอ้ฉันเปิดโหมดประสิทธิภาพไว้ก็ว่าทำไมมันแหลกจัง ฉันเปิดโหมดสมดุลก็ได้โหมดสมดุลไป มันจะได้ไม่แหลกไง โอ้ย อีกนานไหมอีกนานไหม จะมาตกซ้ำ อีกไปเข้ารูเล็ต ไปไปสิทำไมมึงไม่ไปวะ เออไป ไปสิโอ้ย หกร้อยหกสิบ ไม่เป็นไรหรอกเนาะไป อึ๊บ พวกนี้ไม่ขึ้นที่คุณชีพสองอันน่ะโอ๊ย ข้าวก็ได้อือชนะ ไปโฆษณาฉันได้เยอะแล้ว เจ็ดสิบหก ค่ะทุกคนเจ็ดสิบหกเจ็ดหกนั่นแหละเจ็ดหก แปดพันหกร้อยอีกแล้วว่า challenge ไป อุ้ย แต่นี้ง่ายเนาะ โอ้ย เอ้าแล้วกดแล้วกดออกไม่ทันเนี่ย ได้ได้แค่สิบบาทเป็นอะไรมากปะ ปะไป หกร้อยยี่สิบหกน่ะเห็นไหม อุ้ยอะไรโอ้ย มึงนี่จะมาตกซ้ำอีก โอ้ย จะตกอีกนานไหม โอ้ยไม่มีตัวเสียแล้วนะ เป็นอะไรวะเวลาสุดชอบตกแบบไม่มีตัวเซนอะฮะ หลายรอบปะนะ มึงหนีไปอะไรมากปะ ปะไป โอเค มาเล่นต่อดีกว่า เวลาตกอะไรชอบตกตอนไม่มีตัวเซนเนาะเดี๋ยวมันก็โมโหเอาหรอก เออ ไป โอ้ยร้อยห้าสิบ กระโดด ไป ไปตรงนี้โอ้ย เกิดว่าเราอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าว ฉันมันก็ฉันกระโดดตรงนี้ใช่ปะแล้วมันโดดตรงนี้มันก็เก็บโฆษณาให้เลยอ่ะ น่าจะโดนมาโฆษณามั้ง หกร้อยยี่สิบเจ็ดเอ้า ทำไมยี่สิบหกเป็นสิบนาทีแล้วอ่ะอันนี้น่าจะนานมั้ง โอ้ยแปดร้อยสิบ หรือว่าเยอะดีเนาะแปดร้อยสิบก็เยอะดีถ้าเกิดว่าเจ็ดสิบอะมันน้อยเกินไป เข้ารูเล็ต โอ้ยเก้าสิบบาทอ่ะ โอ้ยร้อยหนึ่ง <coughs> ไป เอา ดูลูกบอลน่ะมันเวลาดูลูกบอลมันทำให้กระโดดมากขึ้นจะมาตกซ้ำอีก ข้ามก็ได้ไม่ต้องเล่นละ เล่นยากมากด่านนี้มันแหลกมากเลยเนาะ อ้าวลาบือแล้วโอ้ย อีกนานไหมอ่ะอีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำอีก โอ้ย กว่าจะผ่านเนาะ สองรอบแล้วนะถ้าเกิดว่าอีกรอบนึงโมโหจริงๆด้วยเป็นอะไรนักวะ ทำไมชอบโมโหตลอดเป็นอะไรบ้างไหม ชอบโตตัวไม่มีตัวเศษนะเป็นอะไร หลายรอบปะนะ มึงนี่เป็นอะไรมากปะปะไป ได้เท่าไหร่อ่ะโอ้ยเจ็ดสิบอีกแล้วนะ หกร้อยยี่สิบแปดอีกสองด่านเองอ่ะไป <coughs> เก็บขึ้นมาแล้วก็ไป ลงไปข้างล่าง ถ้าเราตรงนี้สามารถสามารถหมุนตัวได้อ้าว แล้วมึงจะหมุนทำไมอ่ะมันต้องเริ่มใหม่อีกเลยโอ้ย เห็นปะมันสามารถโดนได้ด้วย ถ้าเกิดว่ารอบที่สามไม่ไหวแล้วนะทำไมต้องมันทำไมชอบเป็นอย่างเงี้ย ขาดทุกคนขาดนั่นแหละขาด ก็กว่าจะได้เนาะลุงนามันรำคาญนะ ไปด่านสุดท้ายหกร้อยยี่สิบเก้าด่านสุดท้าย ขาดทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป ได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยเจ็ดสิบอีกแล้ว ตั้งเจ็ดสิบเจ็ดสิบนั่นแหละเป็นอะไรมากปะ ปะปะฉันรู้บนอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอยากได้อันนี้อ่ะ ลูกบอลที่ฉันอยากได้คือสวยมากเลยอ่ะอยากได้เนาะสวยมากอยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะมันจะได้สวยฉันว่าฉันอะไรป่ะฉันอยากตัวสวย หักมาโฆษณาแล้วก็มาอันนึง โอเค โอเคขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ ฉันว่าพอเถอะมันเยอะเกินไปละ ไป <coughs> อุ้ยเยอะอ้าว แล้วโดนเลยเส้นแล้วมันก็ตกแล้วมันจะมาตกซ้ำอีก กี้ฉันจะเดินไปแล้วมันหนีมันก็เดินย้อนหลังอ่ะ เป็นอะไรมากปะ ปะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ ไป ไปสิ กระโดดแล้วก็ไป โอ๊ย อีกแล้วนะ กี่นาทีแล้วอ่ะอุ้ยอ้าวยี่สิบสองแล้วเหรอไวจังวะ ไป อึ๊บ อีอีพีที่หกสิบสี่นะอาจจะรอนานนิดนึงสองอาทิตย์ข้างหน้าโอ๊ย มึงนี่จะมาโดนปั๊มอีกนั่นแหละ จะมาตกซ้ำอีก มึงนี่จะมาตกซ้ำอีกนั่นแหละ มันน่ารำคาญไหมอ่ะ แล้วก็แล้วมันน่าตลกไหมอ่ะ เออ จริงๆอ่ะเวลาโดนมันก็ต้องชนะแหละโอ้ชนะโอเค โอ้ยเหนื่อยมากเลย อี พี ที่หกสิบสาม เล่นมาตั้งห้า อี พี อ่ะเหนื่อยมากค่ะทุกคน เย้เอาทุบไหมอ่ะไม่ต้องทุบหรอกยังไม่ได้ไปโฆษณาเลยโอเคค่ะทุกคนก็เป็นอะไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเล่นเกม Going Balls อี พี ที่ห้า อี พี ที่เจ็ด อี พี ที่หกสิบสามนะคะซึ่งถ้าใครชอบ ว้าย เป็นบ้าไงวะ มันเป็นบ้าอะไรอ่ะนี่ฉันหัวเราะเฉยเลยอ่ะ ซึ่งถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้จะได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวให้แหล่และโกลิงโบต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวให้แหล่ตัวโกลิงโบต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะบ๊ายบาย หัวฉันเป็นเป็นบ้าไงวะหัวเราะอย่างนั้นแหละเป็นอะไรมากปะ ฮะบาย